สวัสดีค่ะ วันนี้หมีกุ๊กกิ้งก็มาพบกับทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะหมีกุ๊กกิ้งก็จะพูดถึงการจับกุม กับ ผู้ที่ ชุมนุมประท้วงนะคะ แล้วก็กับนักทำกิจกรรมนะคะ ทางการเมือง หมีกุ๊กกิ้งเห็นว่าข้อกล่าวหาของเขา มันก็ไม่ค่อยจะถูกต้องหรือสอดคล้องนะคะ จากการที่ดูจากคำปราศัย แล้วก็การชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมเหล่านี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ มีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็หวังให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญรุ่งเรือง ประเทศของเราเนี่ยมีปัญหาจริงค่ะ แต่ว่ากลุ่มเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วว่าปัญหามันมาจากใคร มันมาจาก กลุ่มโจรนั่นเองอะค่ะ ที่ไปพัวพันกับสถาบันเบื้องสูง และทีนี้กลุ่มนี้ก็อาจจะ กล่าวล่วงเกินขึ้นไป ซึ่งมันก็ไม่สมควรนะ แล้วทีนี้ แต่ด้วยจิตที่เขาบริสุทธิ์ใจแล้วก็ เขาก็หวังดีกับประเทศชาติ จริงๆแล้ว ต้องให้ความรู้กับเขานะคะว่า ความจริงแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยมันมีปัญหาจริงอย่างที่เขาพูด แต่ว่าปัญหานั้นอ่ะมันมาจากสิ่งชั่วร้าย โจรร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบ้านเมืองเรา เราต้องให้ความรู้กับเขานะคะ กับเยาวชนเหล่านี้ เราไม่ควรจะจับกุม โดยอาศัย อำนาจแฝงๆของโจรเนี่ยมาจับกุมเด็กหรือเยาวชนเหล่านี้นะคะ แล้วจริงๆแล้วศาลก็ไม่ได้ต้องการจะฝากขังเลยนะคะ แต่ตำรวจทำไมนำตัว หิ้วถูลากถูกังเขาไปอย่างนั้น แล้วก็ คือทำให้เขาบาดเจ็บนั่นน่ะ จะอุ้มแล้วก็ ถูลู่ถูกังเขาอ่ะ ฉุดกระชากลากดึงอ่ะ เอาเขาไปเข้าตารางอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ ตำรวจไม่ควรทำอย่างนี้อย่างมากเลย เพราะว่าเขาไม่มีความผิดอะไรเลย เขาเพียงแค่เป็นผู้ชุมนุม แล้วก็แสดงเจตนาที่บริสุทธิ์ออกมา เราต้องดูออกนะคะ คนในบ้านเมืองนะคะ โดยที่คนที่มีอำนาจหน้าที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ หรือ ศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรที่จะมีสติปัญญานะคะ ดูว่าใครที่มี จิตใจบริสุทธิ์ใครที่ ความดีนะคะ ไม่ใช่ไปกล่าวหาเขาแบบนี้ แล้วโจรก็สบายเลยสิ โจรซึ่งมันเลวทรามชั่วช้า มันก็กลายเป็นคนดีเลยนะ ถ้าเราไปกล่าวหาคนดีๆ ฉะนั้นจะต้องดูออกนะคะว่าเด็กๆเยาวชนเหล่านี้หรือนักทำกิจกรรมเหล่านี้ เขามีจิตใจที่ดีกับบ้านเมืองค่ะ และสิ่งที่เขาพูดมันเป็นปัญหาของบ้านเมืองจริงค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันมาจากใคร มาจากโจรร้ายนั่นเอง แล้วทีนี้เขาก็อาจจะมีการกล่าวล่วง เราต้องบอกเขานะคะ และเราควรที่จะเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนที่หวังดีกับบ้านเมืองด้วย เป็นกลุ่มพลเมืองของบ้านเมือง ฉะนั้นอย่าทำร้ายเขา อย่าคุกคามเขานะคะ มีกุ๊กกิ้งมองว่าตำรวจก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำนะคะ แต่อาจจะมีอำนาจแฝงๆของโจรนะคะ เพราะโจรมันจะมองคนดีเป็นคนร้ายนะคะ มันก็จะบอกว่าคนเหล่านี้เป็นคนร้าย เพื่อให้มองตัวมันซึ่งเป็นโจรนั่นน่ะว่าเป็นคนดีคนที่เป็นปัญญาชนหรือวิญญูชนต้องรู้นะคะ ว่าเด็กๆเยาวชนเหล่านี้เขาไม่ใช่เป็นผู้ร้ายนะคะ และเขามีจิตใจที่ดีกับบ้านเมืองนะคะ อย่าทำร้ายเขานะคะ อย่าจับเขาเข้าคุกนะคะ ไปจับโจรร้ายจริงๆของบ้านเมืองที่สั่งตำรวจให้จับนั่นแหละค่ะ ตำรวจไปจับคนเหล่านั้นดีกว่าค่ะ ฉะนั้นอย่าทำร้ายเด็กๆเยาวชนนะคะ อย่าคุกคามประชาชนนะคะ ต้องมีสติปัญญานะคะ อย่าแยกแยะไม่ออกว่าคนดี คนร้ายเป็นอย่างไร เด็กๆพวกนี้มีจิตใจที่ดีค่ะ เขาหวังดีกับบ้านเมือง เขาก็อยากให้บ้านเมืองของเขาเจริญรุ่งเรือง แต่เขาอาจจะไม่ทราบปัญหาจริงๆว่ามันเกิดมาจากใคร ตรงนั้นแหละค่ะ ตรงนั้นก็จะต้องอธิบายหรือบอกเขา โดยที่เราอย่าไปทำร้ายเขา เราสามารถที่จะคุยบอกกล่าวกับเขาได้ อย่าไปทำร้ายเขานะคะ อย่าไปทำร้ายตามคำกล่าวอ้างหรือความต้องการของโจร เพื่อที่จะทำร้ายคนดีๆ แล้วจะมองโจรเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มีอำนาจแฝงๆต่อไปคอยทำร้ายคนดีๆ ต่อไปเรื่อยๆ อย่าเป็นเช่นนั้นนะคะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ